กลับมาอีกครั้งนะก็คือนี่คือ challenge นะครับ Scribblenauts Challenge ให้ ให้นะ แต่ละคนอ่ะ สามารถเสกของแล้วมาทำอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเสกของแล้วต้องตามเพื่อนคนอื่นนะครับ เล่นกันสองคนหรือสามคนนะฮะ ให้ สามสองคนเนี่ยเหมาะสุดนะครับ ก็ คุณเริ่มก่อนเลย
โอเคครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ
อะ อะไรได้อะไรอ่ะ
นี่ครับ ผมได้มันเป็นทหาร sniper ครับ
ตาแล้วก็ตามผมนะเป็น
เป็น
เป็น เยติ
<laughs> ตลกดีครับ
โอ้โหเยติ
<laughs> ผมก็เสกบ้างครับ
เดี๋ยวนี้ ใครใช้ใส่เยติมาเนี่ย
<laughs> ตลกดีนะครับ
ไอสอนนี่เสเยติมาตรงนี้เนี่ย
เอานี้เลยครับ
สตีฟ คุณคุณนายสตีฟ อ้าว
<laughs> สลี
สตีฟ
อ่าดูมาดูมาต่อกันเองอ่ะ
อ่า
เท่ดีนะครับท่าน
ตามคุณแล้ว เนี่ย
เยติ
เอาไปเอาไปเอามุกมาดิ activate มัน
โยดา
โยด้า
เออเด็ด
เจอจากจาก Star Wars เหรอ
แยมแยมไหมแยม
เอาใหม่ สอด
ผมขอตาผมมั่งนะ เออ
โอ้ โอ้ตัวไม่แล้ว นี่ทำลายระเบิดปรมาณูนะฮะถ้าทำลายระเบิดปรมาณูจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ตาคุณแล้วครับ
ถ้าทำลายระเบิดระเบิดปรมาณูจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อินแชก
เอาไว้ต้นเกม
โอ้ไม่ครับ
เราแพ้เลย